วันนี้สิหม่าข้าวไว้ก่อนนะคะ จะแช่ข้าวเหนียวก่อนนะคะ จะแช่ข้าวเหนียวด้วยน้ำดอกดินนะคะ น้ำของดอกดิน แต่ว่าข้าวเราจะต้องล้างให้ใสสะอาดก่อนนะคะ แช่ไว้เป็นคืนพุ้นล่ะพี่น้อง น้ำดอกดินก็ประมาณนี้นะคะ นี่เห็นไหมคะ ตรงก้นเขานี่มันจะเป็นตกตะกอนเป็นแป้งนะคะ ทุกคน เป็นแป้งนะคะ เป็นแป้งนะคะเนี่ย เดี๋ยวนี้แม่นิงจะตัดปากขวดแบบนี้แล้วก็เทแช่ไว้เลยค่ะ แช่ไว้ 1 คืนนะคะ มีความรู้สึกว่าเหมือนยังไม่พอ ยังบ่ท่วมหลาย เติมลงไปอีกค่ะ ทุกคน ข้าวที่เราแช่น้ำดอกดินไว้ อันนี้แช่ไว้ 1 คืนนะคะ แช่ไว้ 1 คืนนะคะ สีเขาก็จะออกประมาณนี้ คล้ำๆ ประมาณนี้นะคะ เราก็จะเอาไปนึ่งก่อน ในการเซอะข้าวใส่หวดเด้อพี่น้อง สำหรับคนที่อาจจะไม่เคยนึ่งข้าวเนาะ เราจะสงขึ้นอย่างนี้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะเกลี่ยเขาลงที่หวดนะคะ หวดนึ่งข้าวนี่นะคะ ที่เกลี่ยเพราะอะไร เพราะว่ามันจะได้ไม่แน่น ข้าวจะได้ไม่แน่นจนเกินไปไงคะ เราจะนึ่งที่ 500 กรัมก่อนนะคะ เพราะว่าอันนี้แม่หนิงแช่กินข้าวด้วย ประมาณนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ไปนึ่งให้สุกกันก่อน แล้วเรามามูนข้าวกันค่ะ ประมาณนี้นะทุกคน นี่เห็นไหมคะ ตอนนี้หอมมาก